สามสิบ ปี อพสธ สืบสานพระราชปณิธาน รักษาฐานทรัพยากรแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงใช้สวนจิตรลดา ทดลองโครงการส่วนพระองค์ด้านการเกษตร การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ทรงปลูกต้นยางนาและพืชพันธุ์จากภูมิภาคต่างๆ ในแปลงป่าสาธิตสวนจิตรลดา มีพระราชดำริให้อนุรักษ์ต้นขนุนไพศาลทักษิณและพันไม้เอกลักษณ์ในพระบรมมหาราชวัง โดยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สืบสานพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ก่อตั้งโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หรือชื่อย่อว่า อพสธ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมีเป้าหมายรวม พัฒนาบุคลากร เพื่อให้มาอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากร ให้เกิดประโยชน์ถึงมหาชนชาวไทย
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ก็จะมี แผนแม่บททุกปีคนที่เริ่มต้นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามตอนนั้นท่านให้ มหาดเล็กไปเก็บ เม็ดยางนาจากทาง แถวแถวหัวหิน
อพสธ ได้ดำเนินงานตามพระราชดำริ กำหนดแผนแม่บททุกระยะ ห้า ปี หน่วยงานร่วมสนองพระราชดำริ จัดทำแผนปฏิบัติการอนุรักษ์ และพัฒนาฐานทรัพยากร ปัจจุบัน อพสธ และหน่วยงานร่วมสนองพระราชดำริ อนุรักษ์ และพัฒนาฐานทรัพยากร สาม ฐาน ได้แก่ ทรัพยากรกายภาพ ทรัพยากรชีวภาพ ทรัพยากรวัฒนธรรมและภูมิปัญญา โดยมี แปด กิจกรรม ภายใต้ สาม กรอบการดำเนินงาน คือ กรอบการเรียนรู้ทรัพยากร กรอบการใช้ประโยชน์ทรัพยากร และกรอบการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร กรอบที่หนึ่ง กรอบการเรียนรู้ทรัพยากร กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมปกปักทรัพยากร กำหนดขอบเขตการอนุรักษ์ในพื้นที่ป่าธรรมชาติดั้งเดิมของส่วนราชการ ทำรหัสพิกัดทรัพยากรทั้งสามฐาน จัดให้มีอาสาสมัครดูแลพื้นที่ป่าเพื่อรักษาทรัพยากร กิจกรรมที่สอง กิจกรรมสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากร สำรวจทรัพยากรทั้งสามฐานในพื้นที่ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงจากการพัฒนาต่างๆ เก็บรวบรวมและทำรหัสพิกัด กิจกรรมที่สาม กิจกรรมปลูกรักษาทรัพยากร นำทรัพยากรไปเก็บรักษา เพาะปลูก หรือเลี้ยงในพื้นที่ที่ปลอดภัย ในรูปแบบเมล็ดและเนื้อเยื่อ สวนพฤกษศาสตร์ สวนรุกขชาติ และสวนรวบรวมพันไม้ต่างๆ กรอบที่สอง กรอบการใช้ประโยชน์ทรัพยากร กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมอนุรักษ์ และใช้ประโยชน์ทรัพยากร ศึกษาศักยภาพของทรัพยากร และพัฒนาสู่การใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมศูนย์ข้อมูลทรัพยากร อพสท ร่วมกับศูนย์แม่ข่ายประสานงาน ศูนย์ประสานงาน อพสท หน่วยงานร่วมสนองพระราชดำริ ดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลทรัพยากรของประเทศไทย กิจกรรมที่หก กิจกรรมวางแผนพัฒนาทรัพยากร ศึกษา วางแผนพัฒนาทรัพยากรให้เป็นที่ยอมรับ และนำไปสู่การขึ้นทะเบียนรักษาสิทธิการเป็นเจ้าของให้กับท้องถิ่นและประเทศ กรอบที่สาม กรอบการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร กิจกรรมที่เจ็ด กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร เพื่อให้เยาวชน บุคคลทั่วไปเข้าใจถึงความสำคัญ การนำไปใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ได้แก่ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน งานพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น กิจกรรมที่แปด กิจกรรมพิเศษสนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากรในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ การสนับสนุนทุน การดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น ศูนย์แม่ข่าย และศูนย์ประสานงาน อพสท การประชุมวิชาการ การจัดทำนิทรรศการและสื่อ เพื่อสนับสนุนและประชาสัมพันธ์ อพสท แผนแม่บท ห้า ปีที่เจ็ด อพสท ดำเนินงานสนับสนุนให้ประชาชนเรียนรู้ อนุรักษ์ ใช้ประโยชน์ และสร้างจิตสำนึกในการรักทรัพยากร อพสท ได้พัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับบันทึกฐานข้อมูลทรัพยากร ให้คนในชุมชน ท้องถิ่น หวนดูทรัพย์สิ่ง สินตน หวงแหน รักษา เพื่อส่งต่อทรัพยากรอันเป็นมรดกแผ่นดินให้แก่ลูกหลาน ด้วยการวางแผน อนุรักษ์ พัฒนา และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ขึ้นทะเบียนทรัพยากรเพื่อรักษาสิทธิ์ให้กับท้องถิ่นและประเทศไทย ดังพระราชดำรัส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีว่า การรักทรัพยากร คือการรักชาติ รักแผ่นดิน